DIY ของเล่นลูกโป่งตุ๊กตาเต้นรำก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ Mr.Man Can Do วันนี้พี่แมนจะมีของเล่นนะครับ มีของเล่นจากลูกโป่งนะครับ เป็น ลูกโป่ง dancing นะครับ นี่เป็นตุ๊กตา dancing นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะจะเป็นลูกโป่งนะครับ แล้วก็ จะมีลูกแก้วอยู่ด้านในนะครับ ก็สามารถวางได้นะฮะ แล้วก็นี่ปัด แล้วก็มันจะเต้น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 ไปนะครับ นี่ อันนี้เอาไว้น้องๆหนูๆเล่นได้นะครับ นี่คลายเครียดได้นะครับ นี่ ปึ๊บมันก็จะเต้นเต้นเต้นนะครับผม โอเคสำหรับขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวพี่แมนไปสอนทำนะครับ ผมว่าไอ้วิธีใส่ลูกแก้วเนี่ยใส่ไปในลูกโป่งยังไงนะครับ แล้วก็ตัววาดอย่างเงี้ยนะครับ วาดยังไงนะครับ อันนี้มองให้เป็นเพนกวินนะครับผม <laughs> โอเค เราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลย ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมลูกโป่งนะ ขนาดไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กก็ได้นะครับ ผมจากนั้นเราก็ นี่นะครับ เราก็ปริ้นนะครับ ปริ้นให้มันอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เอาด้านในเข้ามาระวังเล็บของเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไปขูดลูกโป่งทำให้เป็นรูได้นะ จากนั้นเราก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงไส้ด้านในออกมานะครับ นี่ โอเค เมื่อเราได้ไส้ด้านในแล้ว เราก็เล็งในส่วนของตรงกลางของลูกโป่งนะครับ นี่ กลางลูกโป่งตรงนี้เนาะโอเค จากนั้นเราก็เตรียมกาวสองหน้านะนี่กาวสองหน้านะครับปุ๊บ จากนั้นก็ ลอกออกมานะครับ ปุ๊บประมาณนี้เนาะ นี่เราก็ตัดออกนะครับ โอเคแล้วเราก็แบ่งครึ่ง ปุ๊บเราจะทำเครื่องหมายกากบาทไว้ในตัวกึ่งกลางของลูกโป่งนะครับ นี่เมื่อเราได้ระยะแล้วนะเราก็ทำการติด ติดตรงกลางนะครับ ตรงกลาง เพราะว่าถ้าเราติดตรงส่วนอื่นนะครับมันจะไปหนักตรงส่วนอื่นนะนี่เราก็รีดให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะครับจากนั้นก็ติด ติดไปนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ลอกออกนะครับ ติดได้แล้วเราลอกออกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ติดไขว้ไขว้ไปกับที่เราติดเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ ก็ติดทับไปเลยปึ๊บ โอเค กดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยอยู่เนาะ เพราะลูกโป่งด้านในเนี่ยมันไม่ติดเหมือนข้างนอกนะ เนี่ยกดไว้นะครับ จากนั้นก็ลอกออกนะครับผม ลอกกาวสองหน้าออก บีบเข้าไปให้มันติดนะครับปึ๊บ โอเค จากนั้นเมื่อเรากากบาทกันเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำลูกแก้วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นลูกแก้วนะครับผม ที่มีน้ำหนักนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีลูกแก้วเนี่ย สามารถใช้เป็นเหรียญแทนได้นะครับ เหรียญห้าหรือว่าเหรียญสิบก็ได้นะครับ มาวางใส่ตรงนี้นะครับปึ๊บ แต่พี่แมนแนะนำให้เป็นลูกแก้วนะครับ เพราะว่ามันจะกลมกับลูกโป่งพอดี โอเค จากนั้นเราก็ติดไปนะครับ โอเค เมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการม้วนคืนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ระวังเล็บของเราด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ม้วนคืนลงมานะครับปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ลูกแก้วของเราก็จะอยู่ด้านในแล้วนะครับ จะไม่แบบหล่นนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราทำการเป่านะครับ โอเค เดี๋ยวพี่แมนเป่านะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะ ถ้าไม่พอก็สามารถเป่าเพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูกลมให้มันดูสวยงามนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ นี่ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ แต่อย่าอย่าให้อย่าให้แบบมันตึงมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหลือไว้ไม่ให้วาดตุ๊กตาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าตึงมาก แล้วเราเอาไปเสียดสีกับตัวปากกาเมจิกนะครับ มันจะทำให้แตกได้นะ เนี่ย ถ้ามันเยอะเกินเราก็ปล่อยออกมานิดนึงนะครับ อันนี้รั่วไหมนี่ ไม่รั่วเนาะ โอเค เนี่ย ประมาณนี้เนาะ โอเค จากนั้นเราก็ผูกยางนะครับ นี่ครับ จากนั้นผูกยางนะครับ ใส่ยางเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ ก็ใส่ แล้วก็ดึงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเนาะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็วางดูนะครับ ว่าส่วนไหนที่มันแบบโชว์ขึ้นมานะครับ เราก็เอาส่วนนั้นนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่ามันมันบางเกินไปนะครับ เวลาเราวาดมันจะแตกนะครับ ต้องระวังตรงตรงนี้นะครับ จะทำให้ตกใจได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่แมนวาดเป็นตัวอะไรนะครับ นี่ ทีนี้เราก็วาดเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ในตรงส่วนนี้นะครับ นี่ อันนี้พี่แมนก็วาดเป็นเพนกวินเนาะ อันนี้ก็จะวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ใครวาดสวยมาวาดให้พี่แมนทีนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเพนกวินเนาะ เดี๋ยวอันนี้พี่แมนวาดเป็นตัวแมวการ์ตูนจี้นะครับ โอเค จะเป็นน้องจี้เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นตัวแมวนะครับนี่ เป็นน้องจี้ น้องจี้ เหมือนไหมครับทุกคน <laughs> อ๋อ พี่แมนลืมว่าไอตัวลิ้นมันนะ อืม จากนั้นเราก็เอาไปเล่นได้นะครับ นี่ ไม่ล้ม ดึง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  นี่เป็นไงครับ
นี่นะคะเป็น DIY ของเล่นจากลูกโป่งนะครับ คลิปนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลย ครับ รับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปใหม่ๆ Mr.Man ขอบคุณครับ